ตื่นเช้ามานะครับก็หวานฉ่ำกันเลยนะครับเป็นไงบ้างครับหนึ่งตัวเน้นหน้าช่องที่วางไว้อย่างด้านโกเทนเบิร์กครับก็บุกไปชนะทางด้าน เอ เค โซนามันหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยพี่ได้ตามหน้าช่องไปเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับแต่ในครอบครัวนะครับก็แตกกันเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น สิบ เค ที่วางไว้สามตัวนะครับแล้วก็ชุดกลางหนึ่งชุดครับก็มาครบเลยพี่ในอยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันหรือว่าใครนะครับที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวในกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมีหนึ่งคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดเป็นงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ครับพามาที่บราซิลครับครับคู่ระหว่างด้านซาเปาโลครับวันนี้เปิดบ้านด้านโกยาสครับซาเปาโลครับมาเกมหลังสุดเก็บชัยได้แค่หนึ่งเกมครับแพ้ไปสองเสมอไปสองครับก็ฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปส่วนทางด้านฟอนตาลิซ่ามาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านโกยาสครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยไปได้สองเกมครับแพ้ไปสองเสมอไปหนึ่งครับฟอร์มช่วงนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงกลางๆครับนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปส่วนทางด้านโกลานี่มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยคุณครับไม่ได้เชียร์เป็นเจ้าบ้านซาเปาโลได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางครับเพราะว่าเจอกันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝ่ายที่ซาเปาโลครับเก็บชัยไปถึงสี่เกมเลยแล้วก็หลุดแพ้แค่หนึ่งเกมนั้นนะครับและเจอกันมานัดล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับก็ฝ่ายด้านซาเปาโลครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึงสองประตูต่อศูนย์เลยแล้ววันนี้ครับซาเปาโลครับแน่นอนครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าครับเกมในบ้านนะครับพวกเขาเนี่ยไว้ใจได้เลยก็ห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยไปถึงสี่เกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับแต่ต่างด้านโกยาสครับเกมในบ้านนี่อาจจะดูดีครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยโอ้โหก็ไม่ชนะใครมาแล้วสี่เกมติดครับและกระแสตอนนี้ครับต้องบอกเลยว่าไหลเอียงมาทางซาเปาโลแบบเห็นได้ชัดครับกับกำแพงวันนี้ครับที่เปิดมาแค่หนึ่งช่วงตัวครับวันนี้ครับถ้ามองจากกระแสและคุณภาพนักเตะครับผมเชื่อว่าซาเปาโลครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับไปลุ้นประตูที่สองได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ซาเปาโลได้เลยสรุปหนึ่งตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ซาเปาโลได้เลยนะครับหรือว่าพี่นายนะครับที่ได้ทางฟุตบอลมากกว่าหน้าช่องหน้าไลท์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้ามาอยู่สามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลท์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลหนึ่งความสุขสวัสดีครับ